ปิดวาจาสักรอบหนึ่งนะ ไปตามสำนักอื่นก่อนได้เลยนะคะใครไหวไปก่อนเลยจ้า ใครไหวก็ไปก่อนเลยเด้อเอ้ยเด้อนะคะเออ หนึ่งตุลาขอยัดปิดวาจานะจ๊ะได้ยินบ่น้อย ได้ยินบ่น้อย <laughs> เฮ้อนะคะขอยัดปิดวาจา มีรอไหมฮะวันนี้ไม่ไม่มีรอนะคะไม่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 มีฝั่งโขงนะคะวันนี้ไม่วันนี้ไม่มีฝั่งโขงนะคะ ขนตาปู่ย่าจึงมากนะฮะไม่ไม่อันนี้เป็นแบบไม่ใช่ไม่ใช่ฟิลเตอร์นะไม่ใช่ฟิลเตอร์นะคะ เป็นแบบเป็นเป็นเป็นองค์จริงนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ฟิลเตอร์ใส่ขนตาอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็คือแบบ แต่ละช่างแต่ละวิจิตรศิลป์ก็จะแบบแตกต่างกันนะคะการแต่งแต้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะแตกต่างกันนะเออ ไว้ <laughs> ปิดวาจาเด้อน้อยนะคะหนึ่งตุลาขอยัดปิดวาจาเด้อน้อยเด้อ แบบ เด้อน้อยเด้อ แบบ เธอร้อนกันไหมคือแบบวันเนี้ยวันเนี้ย เชื่อไหมว่าอ่าอยู่อยู่ห้องแอร์แบบว่า ทั้งวันเลยพอออกมาปุ๊บอย่างเงี้ยไม่ถึงห้านาทีอะเหงื่อเต็มเลยเพราะว่าคือวันนี้อบอ้าวมากๆคือมันอบอ้าวเล็กอุ้ยเลขธูปตรงมากเลยอะ เลขธูปตรงจิตมากเลยอะ เลขธูปตรงจิตมากเลยน้อยนะคะ เออ ขอบคุณสำหรับไอศครีมนะคะที่บ้านร้อนอบอ้าวใช่นะคะเนี่ยแดดแดดเพิ่งแดดเพิ่งตกไปเนี่ยนะคะแดดเพิ่งตกไป ปิดวาจาแต่จุดธูปได้ไหมได้นะคะตั้งตั้งใจจะจุดธูปอยู่แล้วนะคะจุดธูปจุดอะไรกันนะคะจะไปจุดธูปในในวัดที่จะไปสร้างองค์พญานาคเลยนะคะก็จะให้อ่าพระอาจารย์ท่านเลือกธูปให้เลยนะคะเป็นอ่าอ่าวัดที่กาฬสินธุ์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวอ่าประมาณวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวยี่สิบหกเดี๋ยวไอติมจะไปทำสัญญา วางเงินให้กับช่างนะคะที่กาฬสินธุ์นะคะแล้วก็ไปดูสถานที่กับช่างพูดคุยกันนะคะแล้วก็ทำสัญญากันในเรื่องของการสร้างองค์พญานาควันนั้นก็คือจะจุดให้ทุกคนได้เห็นเลยนะคะเออ นะคะ วันนั้นก็เพราะว่าจะติดกับน้ำอะไรนะ น้ำเปล่าใช่ไหม ริมน้ำเปล่าใช่ไหม ใช่ปะ รอทูบหนึ่งตุลาโอเคนะคะวันที่ยี่สิบหกนะคะมีนัดกันนะคะเดี๋ยวขอจะกลับกล้องก่อนนะ กลับกล้องก่อนนะ เห็นบอน้อยเลขไปแล้วเห็นบอ นะคะ เออนี่เห็นไหมโอ้ยสวยสง่ามากเลยนะคะ ไม่ใช่ค่ะนะคะแอดมินเป็นคนกาฬสินธุ์ค่ะ เออแล้วก็เอ่อเอ่อมีโอกาสได้ไป ครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเราเลื่อมใสแล้วก็มีแบบภาระใจในการที่เราจะสร้างกายของท่านไว้ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยได้ฤกษ์ดียามดีในอ่าในการจัดสร้างช่างในการสร้างในการปั้นเนี่ยเขาเขาเขาเสร็จจากงานที่เขาทำอยู่พอดีจังหวะโอกาสได้มากนะคะแล้วก็ <coughs> แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอธูปมันแบบว่าไงง่องเสร็จก่อนนะคะมันได้จังหวะพอดีเพราะว่าจังหวะในการในการสร้างเนี่ยนะคะ อ่าหนึ่งช่างช่างก็คือเสร็จจากตรงนั้นก็คือต่อของไอติมพอดี นะคะแล้วก็ไอติมจะมีการจัดสร้างองค์พญานาคอย่างที่บอกไปนะคะว่าทุกปีเราจะมีการจัดสร้างอยู่แล้วนะคะในทุกๆปีเลยนะคะปีละหนึ่งองค์ตามวัดวาอารามต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้กายของท่านแบบว่าเป็นสัญลักษณ์ใหญ่ๆนะคะให้แบบผู้คนเลื่อมใสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ถือโอกาสได้ไปกาฬสินธุ์ครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าอุ๊ย ทัศนียภาพมันได้ ทัศนียภาพมันได้แล้วก็ท่านพระอาจารย์ก็คืออยากให้มีโอกาสได้มาสร้างพอดีก็เลยแบบมีโอกาสได้สร้างเลยโอเคเราก็จะเดินทางไปนะคะก็คือเราก็จะไปพูดคุยกับช่างอีกรอบหนึ่งนะคะโอเคท่านใดอยากอยากอยากร่วมก็ก็ร่วมนะคะแต่ก็คือไอติมมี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 ปัจจัยส่วนตัวในการที่เราจะสร้างอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าแบบว่าเอออยากจะร่วมอยากจะอะไรอย่างนี้นะอุ๊ย เลขสวยมากเลยอะนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เลขสวยมากเลยอะนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนึ่งตุหนึ่งตุลานะคะ วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่แหละนะคะเราก็จะไปกันที่นู่นนะคะไปลงขอนแก่นก่อน นั่งเครื่องไปลงขอนแก่นเสร็จปุ๊บแล้วก็บึ่นไปเลย เพราะว่าขอนแก่นกับกาฬสินธุ์ก็จะอยู่ใกล้ๆกัน นะคะ ว้าย เห็นบ่น้อยเห็นบ่ เห็นบ่น้อย เห็นบ่น้อยเออ อย่าพิมพ์ตัวเลขนะทุกคนนะคะใครพิมพ์ตัวเลขตีมือนะ เออ ใครพิมพ์ตัวเลขตีมือนะคะเออนะคะให้พิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ ที่ไหนคะนะคะที่อ่า กำมะลาไสย นะคะกำมะลาไสยวันนี้เขาก็มีงานแข่งเรือนะเนี่ยนะคะ เออ แอดมินเขาก็ไปสลอแสแลที่นู่นนะคะนะคะเออนะคะก็ก็ก็ไม่ได้มาว่างเออในส่วนของ อ่าการ ไลฟ์สดด้วยนะคะค้างค่ะติ ค้างเหรอ ค้างไหม ไม่ค้างนะ ค้างหรือเปล่าอย่าว่า อุ๊ยสวยจัง นี่องค์พญานาคสวยจัง ดีแล้วค่ะโอเค ไม่ค้างไม่ไม่ค้าง อ่าวันวันวันนี้มีมีแค่นอ นอนอพินอปกก็คือมีสามนอนะคะมีสามนอ ไม่มีไม่มีฝั่งโขงไม่มีอะไรวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนู่นแหละนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจุดให้ในส่วนของอ่าธูปเอ่อหนึ่งตุลาขนมไทย นะคะเรามีนัดกันไปเป็นทีละ step เธอนะคะเออ ฝากเคาะใจด้วยฝากกดติดตามหน่อยมีใครยังมีใครยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยนะคะเห็นไหมเนี่ยออก ออกมาปุ๊บนะฮะ ออกมาปุ๊บนะฮะ วันที่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะจุดจุดธูปขนมไทยนะคะ จุดธูปขนมไทยวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกส่วนวันที่อ่ะวันนี้มันมีแค่สามนอใช่ไหมสามนอนะคะห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่ง นะคะก็เอามามาจุดให้ดูกันส่วนใครอยากจะ ส่วนใครอยากจะได้เป็นใบใบแนวทางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยู่หน้าโปรไฟล์ไปเอาได้เลยนะคะลิงก์จะอยู่หน้าโปรไฟล์นะคะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องขออนุญาตกลับกล้องสลับไปสลับมานะคะเพราะว่าเดี๋ยวอ่า TikTok เขาอยากจะให้เห็นหน้าแบบคนไลฟ์ด้วยนะคะไม่งั้นก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนแบนนะคะเออขออนุญาตกลับไปกลับมาแบบนี้เธอจะตาลายนะเธอนะ ว้ายเธอ สอง สองแปดเอียงเนาะจ้า เอาไปเล่นลิงบวกได้ไหมคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอะไรคือลิงบวกอ่ะ อะไรคือลิงบวกอ่ะ ดอกหญ้าฉันไม่เข้าใจ ดอกหญ้าเปื้อนฝุ่น ฉันไม่เข้าใจอะไรคือลิงบวก ไม่รู้ว่ามันอะไรคือลิงบวกอ่ะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรออ่ำอ่ำ ตัวที่สามก่อนอ่ำตัวที่สามก่อน นะคะเดี๋ยวจะส่องให้ดูปึ๊บ นี่นี่ อ่า อะไรคือลิงบวกตัวเอง เอาเหรอ <laughs> ลาวพัดลาวพัดใช่ไหมรอพัดใช่ไหมอ๋อ ลองลองดูเพราะว่าเพราะว่าพวกเนี้ยมันล็อกไง เราก็ไม่รู้ไงเราก็ไม่รู้ว่ามันเออจะยังไง เขาขอโทษทีโอ๊ยนะคะเธอมันมีศัพท์ใหม่นี่เอาตรงๆนะตั้งแต่มาแบบอยู่อ่าสิ่งสถิตอยู่ TikTok นะฉันจะต้องเรียนเรียนรู้ศัพท์อะไรแผลงๆเยอะมากฉันก็บอกเออต้องขอโทษทีนะคะมันไม่ค่อยชินนึกออกปะว่าแบบเอ๊ะ อะไรคือตัวย่ออะไรคือศัพท์แบบแบบศัพท์เวอร์ อะไรสด TikTok คือแบบว่าเออมันมันยากเนาะ มันยากเนาะกับการที่เราจะต้องมามาเรียนรู้แบบว่าอ่า คำศัพท์ใหม่ๆกับตัวเองนะคะ ปกติเราอยู่บ้านฟ้าเราก็แบบว่า เอออะไรอะไรมันก็พูดตรงๆไปได้เลยเลยอย่างเงี้ยเธอนึกออกไหมแต่พอเรามาไลฟ์สดในช่อง TikTok ปุ๊บอย่างเงี้ย มันจะต้องเรียนรู้ศัพท์เลี่ยงศัพท์ใหม่ โอ้แสดงว่าพวกเธอมันเก่งกันมากเลยนะเธอ แสดงว่าพวกเธอเก่งมากเลยนะ จะจะต้องมีอ่าลิงอะไรนะลิงบวกใช่ไหม รอพัดก็คือลิงบวกใช่ไหม ลิงบวกเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้ย นะคะ เธอพวกเธอสอนฉันด้วยนะเออ ว่าอันไหนมันเดี๋ยวช่องมันจะบินนะคะ เธอนะคะ รบกวนสอนฉันด้วยนะคะ เออ อะไรก็ตาม นะคะ อะไรอะไรก็ตามที่แบบว่า มันจะเป็นแบบว่าศัพท์ศัพท์แบบใหม่แบบสับนะเธอ เธอก็ต้องสอนฉันนะนะคะ เพราะว่าคือฉันก็ สอนฉันนะนะคะ เพราะว่าคือฉันก็ <laughs> อะไรนะ นอปก นอพิใช่ไหม ไม่รู้ว่า รอพัดกับ สามัคคีอันเดียวกันไหม ค้างค่ะอู้แต่ค้างแล้วเห็นไหม เห็นไหมอ่ะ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 ทุกคนทุกคนมันเริ่มค้างละ มันเริ่มค้างอีกละ นะคะ นี่องค์ปู่องค์ย่าสวยมาก นี่นะทุกคนอ่ะแคปแคปแคปเร็วๆแคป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  นะคะแล้วไม่ค้างนานนะทู เอาตามนี้นะทุกคนเห็นเห็นหรือยังเห็นหรือยังเห็นแล้วนะโอเคนะคะสองแปดศูนย์ สองแปดศูนย์ ไป น่าน่าจะไปที่เอออันนี้ได้เนาะ อ่ะเร็ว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  โอเคนะคะ มันอาจจะไปตรงกับอ่าบัตรคิวอเมซอนของใครก็ไม่รู้นะคะเออนะคะ เพราะฉะนั้นคือเราก็มีเลขในตรงในใจของเรา อยู่แล้ววะเนาะ อ่ะโอเคร้อนมากเธอ อ่ะโอเคร้อนมากเธอนะคะร้อนอบอ้าวมากอ่ะโอเคไปแล้วไปแล้วทุกคนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มามามาจุดให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง เนาะ นะคะสองแปดศูนย์ ทูบได้สองแปดศูนย์ นะคะ ลองเอาไปเล่นนอนอปกกันดูนะคะ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย เอ้าปิดยังไงเอาปิดตรงนี้